ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ ถ้าเกิดใครชอบเล่น อาร์ โอ วี เอออย่าลืมติดตามกันหลี่เกี่ยวฮวกไลฟ์สดนะมาหนึ่งหนึ่งกันไล่หรือจะเล่นกันเป็นทีมหรือจะเล่นแบบไหนก็มาเล่นกันไล่นะเออทุกวัน
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel วันนี้ก็จัดกันไปกับเกม Captain's Bounty ของเราวันนี้นี่งบสามสิบหกบาทพอเซียนเซียนเขาเล่นกันไม่ต้องเล่นกันเยอะไม่ต้องเติมกันเยอะวันนี้ Captain's Bounty อัตราการชนะก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวหมานี่ bet ทีละสองบาท scatter มาไหมหมามามาปุ๊บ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 นกหมานกนกหยุดเออมันต้องแบบนั้นดิว่าไอ้นกของอูอานี่นก Captain's Bounty เข้ามาแล้วดีทำให้ Bounty เดือดเดือดร้อนนี่เปิดหยิบสมบัติของ Captain's Bounty แล้วหมุนไปหนึ่งทีมายังไงดอกแรกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแม่เอ้ยอย่าเว้าดิไอ้นกเอ้ยกัปตันเอาสมบัติด้านหลังมาแบ่งกันมั่งเอ้ยอย่าขี้เหนียวดิมาตอนนี้อัตราการชนะก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะกับ Captain's Bounty นี่มาแล้วดอกแรกคูณหกไปนี่เคไปคูณเก้าไปนี่ขวดมาขวดเรียบร้อยขวดเรียบร้อยนี่แปดสิบเอ็ดบาทยังไงไปกันต่อขวดมาอีกเลี้ยวยังไงดอกนี้เออ ไอ้นี่แตกแบบสองบาทถือว่าเยอะมากกันเลยนะแบบนี้นะบอกกันเลยนะเออสวัสดีกันด้วยนะอ้วนหลี่เกี่ยวฮวก Channel นะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจหลี่เกี่ยวฮวกกันด้วยนะครับนะหมานี่ตะขอโอ้โหขาไปแถวเลี้ยวแม่เอ้ย เออแต่ตะขอเข้านี่โอ้โหน่าจะไหลบักกันเลยมาขวดตัวเคแถวสองนี่ไงเอ้ยอ่ะเลี้ยงผิดอังอ่ะเออนี่ค่อยๆเก็บงบกันไปของนี่ตอนนี้ก็ได้มาสองร้อยกว่าบาทเลี้ยวยังไงดอกนี้มาปึ๊บแหม ไล่กังอยู่ไล่กังอยู่ไล่กังอยู่ ถ้าเกิดใครสนใจอยากเล่นเกมสล็อตค่าย pg โดยตรงแบบนี้จากต่างประเทศเลยนะไม่ใช่ตัวแทงเอเย่งนะครับนะ เข้าไปสมัครกันได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเลยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลีลีมาฝากกันด้วยนะเออลิงก์ตอนนี้ก็มีแจกโค้ดนี่มีแจกโบนัสด้วยนี่เออแล้วก็ที่สำคัญมีกลุ่มโบนัสบอกด้วยว่าเกมอะไรกำลังจะแตกเหมือนที่หลี่เกี่ยวฮวกกำลังเล่นกันตอนนี้เลย มายังไงคุณหน้าต่อแม่เอ๋ยนี่ทักไม่ได้เลยแม่ทักแล้วไม่เข้าไอ้สักเอ้ยต้องให้อัวพูดมาพกไปเรื่อยๆใช่ไหม ยังไงโอ้โหเฮ้ย มากันหน่อยดิวะ เบกสิบบาทแม่งไม่เข้าดีสองลำบากมึงเข้าดีจังเลยนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องมีศรัทธากันไว้เว้ยมากับตันมาไหมเออนั่นแหละหวันเข้ามาจะมันจุ๊บปั๊บปิ๊บแม่ เอออ่ะยังไงต่อดอกนี้นี่กับตันมาอู้สองพันสอง ได้ตังค์ทำถุงมาเพิ่มกันเร็วเออชาวบ้านเรียกว่านักลงทุนกองทุนต่ำไงนี่ คนเขาเซียนจริงๆเขาไม่ต้องเติมเป็นพันสองพันแล้วเล่งเว้ยเขาใช้เศษตังค์ปั้นกันมาเป็นพันไว้บอกให้ไว้เลย เอ๊ะทำเป็นเซียนไปอย่างนั้นแหละแหมเล่นตามกลุ่มแอดมินนี่ถึงรายเกิดนี่ จริงๆนะถอนฟรีฝากไว้นี่การันตีไปพันหน้าอีกเลี้ยว มามามาเนี่ยกับตังบ่าวตี้กำลังแตกรีบสมัครกันมาลวงๆเลยอ่ะอุ้ยสองพันห้าหัวหาอะไรเราอุ้ยมามาลงลงตัวเอมาบับนี่ไงล้อมรอบกองไฟยังไงนี่ตัวเคมาอีกยังไงดอกนี่เบียเออ ถ้าเกิดใครชอบเล่น อาร์ โอ วี อย่าลืมติดตามกันหลี่เกี่ยวฮวดไลฟ์สดนะมาหนึ่งหนึ่งกันไล่หรือจะเล่นกันเป็นทีมหรือจะเล่นแบบไหนก็มาเล่นกันไล่นะเออทุกวันตอนสองทุ่มตรงเลยทางช่องทาง Facebook และก็ช่องทาง YouTube นะอ่าฝากกันด้วยแจกโค้ดตลอดทั้งไลฟ์กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนี่เจ๊กปังกว่าบาสำหรับวันนี้หลี่เกี่ยวฮวดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ